ในขณะนี้คนรวยในกรุงเทพกำลังใช้ก๊อกน้ำแบบแขนกลนี้
ก๊อกน้ำรุ่นใหม่ตัวนี้มาถึงแล้ว ก่อนหน้านี้มีหลายคนบอกว่าอยากได้ก๊อกน้ำรุ่นใหม่ของเรา มันทำจากทองแดงแท้ทั้งตัว ใช้งานได้มากกว่า สามสิบ ปีโดยไม่มีปัญหาใดๆ เมื่อวานเพิ่งได้รับสินค้าชุดใหม่ ขายหมดใน สอง ชั่วโมง ได้รับคำชมมากมาย วันนี้เราได้รับสินค้าชุดใหม่อีกครั้ง ราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อชิ้น ก๊อกน้ำคุณภาพดีขนาดนี้ ข้างนอกต้องมากกว่า หนึ่งพัน บาท วันนี้เราล้างสต็อกจากโรงงาน ขายทั้งหมดในราคาต่ำสุด สิบ คนแรกที่สั่งซื้อ แถมสายยางสองเส้น สายยางสองเส้นนี้ ถ้าคุณซื้อแยกต่างหาก ก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน วันนี้คุณจ่ายเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ชุดนี้ไปเลย เมื่อได้รับสินค้าสามารถติดตั้งได้ทันที นี่ไม่ใช่ก๊อกน้ำธรรมดา มันเป็นก๊อกน้ำแบบหมุนได้รอบทิศทาง มีแกนกลไกทองแดงแท้ภายใน ฟังจากเสียงนี้ ใช้งานได้ สามสิบ ปีไม่มีปัญหา ส่วนเชื่อมต่อทำจากทองเหลืองหนา ภายในเป็นแกนทองแดงแท้ทั้งหมด ทนทานต่อสนิมและการกัดกร่อน ถือในมือรู้สึกหนักแน่นและมีคุณภาพดีมาก และสามารถปรับมุมได้อย่างอิสระ ใช้ได้ทั้งในห้องครัวและห้องน้ำที่บ้าน ติดตั้งง่ายมาก น้ำที่ไหลออกมาก็เยอะมาก ตำแหน่งที่น้ำออกมานั้น สามารถปรับได้สองระดับ แบบหนึ่งเป็นแบบฝักบัว อีกแบบหนึ่งเป็นแบบน้ำพุ่ง น้ำที่ออกมาละเอียดมาก ไม่เหมือนก๊อกน้ำแบบเก่าที่กระเด็นไปทั่ว เวลาล้างหน้าหรือแปรงฟันไม่ต้องก้มตัวอีกต่อไป สามารถใช้น้ำร้อนและน้ำเย็นได้ คุณได้รับสินค้าเป็นชุดนี้ทั้งหมด ถ้าคุณไม่พอใจกับสินค้า เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน และราคาวันนี้ คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ต้องการรีบสั่งซื้อเลย
วันนี้สั่งซื้อ เร็วที่สุดพรุ่งนี้ได้รับสินค้า เจ้านายของเราเอาก๊อกน้ำหนึ่งร้อยตัวออกมา ขายในราคาต่ำสุดในประวัติศาสตร์ ซื้อได้แค่วันนี้เท่านั้น แต่มีเพียงหนึ่งร้อย ออเดอร์ ใครมาก่อนก็ได้ก่อน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว วันนี้ก๊อกน้ำตัวนี้ราคาเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาท และสิบคนแรกที่สั่งซื้อ แถมสายยางสองเส้น ก๊อกน้ำตัวนี้ทำจากทองแดงแท้ทั้งตัว ใช้งานได้ สามสิบ ปีไม่มีปัญหาใดๆ คุณภาพดีมากจริงๆ ดูสิที่แกนภายใน เป็นแกนทองเหลืองหนา แข็งแรงทนทานมาก ถือแล้วรู้สึกหนักแน่น จับถนัดมือ และก๊อกน้ำนี้ใช้ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น เหมาะกับอ่างล้างจานอ่างล้างหน้าในบ้าน ติดตั้งง่ายมาก น้ำที่ไหลออกมามีสองโหมด หนึ่งคือแบบฝักบัว อีกหนึ่งคือแบบน้ำพุ่ง คุณชอบโหมดไหนก็ใช้โหมดนั้นได้ สะดวกมากจริงๆ และยังหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้ได้ทั้งในครัวและห้องน้ำ ไม่ต้องก้มตัวเวลาล้างหน้าแปรงฟันหรือสระผม คุณจะได้รับสินค้าเป็นชุดนี้ทั้งหมด ถ้าคุณไม่พอใจกับสินค้า เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน
เร็วๆนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบเลย ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว สินค้าพวกนี้เราบรรจุหีบห่อเรียบร้อยแล้ว กำลังจะจัดส่งออกไป กิจกรรมครั้งนี้ถ้าคุณอยากหาชุดที่คุ้มค่าแบบนี้อีกคงจะยากมาก รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลยครับ